กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกับผมสันบางคลานนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ก็เอาหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตามาให้ชมกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูพิมพ์นิยมก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยม มือรองนั่งนะครับนะ มือรองนั่ง นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะครับ ขี้เบ้า นะครับ ขี้เบ้านี่ครับ ตามซอก สนิมเขียวเนี่ยเขาเรียกสนิมหยก นะครับ นะครับคราบออกไซด์ นะครับพระเก่าจริงจะจะขึ้นนะครับ นะครับ สนิมแดงนี่ครับ นะครับเนี่ยนี้ถือว่าเก่าจริงนะครับ สภาพไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ก็มีขรุขระนี่ให้ผมดูให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมือไม่ค่อยนิ่งอ่านี่ นะครับดูความเก่า นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ วัดบางคลานนะครับ ดูครับ ดูเนื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวมือไม่ค่อยนิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีครับดูเนื้อ นี่ คราบออกไซด์คราบเนี่ยครับ พระเก่าจริงครับจะประมาณนี้นะครับ นะครับ หล่อไม่ค่อยติดเท่าไหร่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ครับแต่ดูเนื้อแล้วจบจบเลยนะครับองค์นี้ถือว่าจบ นะครับจบเลยนะครับ นะครับดูความเก่า ครับ ความเก่านะครับ นี่นี่ให้ให้ดูนะครับนี่ พระใหม่มันจะไม่มีแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าพระใหม่จะไม่มีคราบออกไซด์ นะครับคราบออกไซด์อะไรประมาณนี้ นะครับนี่ นี่นี่คราบออกไซด์นี่ นะครับนี่ นี่ นี่ นี่คือความเก่า นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับนี่ ครับหูเป็นหูนะครับหูเป็นหูเลยครับเหมือนหูคนเลย นะครับเหมือนหูคนเลยสองข้าง อันนี้เป็นพิมพ์นิยมมือรองนั่งนะครับนี่มือ นี่ครับพอติดนะครับพอติด นะครับด้านล่างเนี่ยมันเป็นมือนะครับ พอติด นะครับ นี่ครับนะ องค์นี้ขึ้นคอสบายใจแน่นอนนะครับ ขึ้นคอสบายใจแน่นอนนะครับ ดูก้นครับ นี่ นี่ ดูก้นนะครับ แบบดูง่ายครับองค์นี้ถือว่าดูง่าย นะครับดูครับขี้เบ้า ยังพอมีนะครับขี้เบ้ายังติดอยู่นะครับ นะครับขี้เบ้ายังพอติดอยู่ เป็นพระที่ดูง่ายหนึ่งองค์โอเค นะครับประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับผมบอกเลยว่าพระผมมีราคาให้ทุกองค์นะครับ นะครับ นะพระแท้แน่นอนนะครับ นะครับ โอเค นะครับ นะ แคปรูปมานะครับใครชอบแคปรูปมา แอดไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ไว้ให้นะครับทิ้งไลน์ไว้ให้ นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดู พิมพ์ ขี้ตานะครับขี้ตานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็ก นะครับสี่ชายเล็กนะครับ นะครับสภาพไม่ค่อยติดนะครับหล่อไม่ค่อยติด แต่เนื้อนะครับดูง่าย สภาพใช้มานะครับ นี่ครับความเก่าออกไซด์ คราบนะครับ นี่ดูครับ เนื้อออกเป็นรากผักชีนะครับ นี่ความเก่าความใช้มานะครับนี่ คือพระแท้เนี่ยมันบอกเลยว่า ดูง่ายแน่นอนนะครับดูง่าย นะครับคราบเก่าคราบ ออกไซด์เนี่ยครับนี่นี่ นี่ ครับ นี่ นะครับ สภาพใช้นะครับตรงนี้ถือว่าสภาพใช้ ก็ยังพอสวยนะครับ อยู่ในมือใหญ่ๆองค์นี้ก็ต้องมี หลายแสนนะครับหลายแสน ถือว่ามีหลายแสนนะครับ ใครชื่นชอบนะครับทักทาย มาคุยกับผมได้นะครับนี่ดูขี้เบ้า ขี้เบ้านะครับนี่ ขี้เบ้า ยังพอมีครับขี้เบ้ายังพอมี แต่องค์นี้ถือว่าสภาพใช้ สภาพใช้นะครับ ดูก้นครับโอ้โหดูง่ายมาก นี่ ถือว่าใช้จริงครับองค์นี้ถือว่าใช้จริง นะครับ นี่ครับสัดส่วนนะครับสี่ชายเล็ก นะครับสี่ชายเล็กนะครับ ใช้มาพอสมควรนะครับองค์นี้ อ่าไม่ติดรางวัลนะครับส่ง งานนครสวรรค์ไม่ติดรางวัล นะครับนะครับไม่ติดรางวัล นะครับ โอเคนะครับใครชื่นชอบนะครับ นะครับทักทายผมเข้ามาราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนะ ราคาแบ่งปันนะครับ นะครับไม่ได้ขายเหมือนเซียนห้างนะครับนะ องค์นี้สององค์นี้ผมรับประกันให้แล้วกันนะครับใครเช่าไปยินดีรับซื้อคืน ยินดีรับซื้อคืนนะครับ อ่าโอเคใครอยากได้นะครับ ยินดีรับซื้อคืนทั้งสององค์นะครับใครเช่าไปนะครับ โอเค วันนี้ผมสันบางคลานไปก่อนครับ สวัสดีครับ